สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ความฝันในพุทธศาสนาแบ่งออกเป็นสี่ประเภท จะเกิดในช่วงเวลาที่แตกต่างกันสี่ช่วงเวลา หนึ่ง ฝันเกิดจากธาตุกำเริบ ธาตุใดธาตุหนึ่งในร่างกายผิดปกติทำให้อาหารไม่ย่อย เป็นผลทำให้ร่างกายหรือจิตใจไม่สบายไปด้วย มักจะฝันในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เป็นเวลาที่อาหารยังย่อยไม่หมดจึงหลับไม่สนิท สอง ฝันแบบจิต จิตนิวรณ์ จิตผูกพันกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนจมอยู่ในความวิตกกังวลตลอดเวลาในตอนกลางวัน และจำไปฝันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึงตีสอง สาม ฝันแบบบุพนิมิต เกิดจากแรงผลักดันของบุญบาปของตนเอง บอกให้รู้ถึงเหตุดีเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น มักเกิดในช่วงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา สี่ ฝันแบบเทพสังหรณ์ เกิดจากเทวดาดลใจให้ฝัน บอกเรื่องราวเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริง ให้รู้เห็นอนาคตล่วงหน้ามีทั้งคุณโทษ มักฝันใกล้สว่าง ความฝันแบบบุพนิมิต และเทพสังหรณ์ มักจะเป็นฝันที่แม่นยำมากที่สุด บางคนเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมาก มีทั้งดีและร้าย ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง หรือกับบุคคลใกล้ชิด มาในรูปแบบต่างๆที่เราเรียกว่าเป็นคนที่มี Sixth Sense สัมผัสที่หก เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะบุคคลที่ยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่แน่ชัด เป็นบุคคลที่สามารถรับรู้ข้อมูลเหนือจากสัมผัสทั้งห้า ได้แก่การมองเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการรับรสและการสัมผัส ส่วนใหญ่จะหมายถึงการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณคนตายหรือการรับรู้ข้อมูลอนาคต เป็นการรับรู้ถึงพลังงานลึกลับบางอย่าง พลังงานที่เรียกว่านี้ก็คือการเคลื่อนไหวของสนามแม่เหล็กโลกนั่นเอง เนื่องจากเซลล์ทุกเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีกลไกระดับโมเลกุลที่ตอบสนองต่อพลังแม่เหล็ก ซึ่งช่วยให้เซลล์นั้นมีความสามารถพิเศษในการรับรู้ที่ประสาทสัมผัสทั้งห้าทำไม่ได้ เช่น นก ปลาวาฬ ปลา สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สุนัขอื่นๆ หากกำลังจะเกิดภัยทางธรรมชาติ สัตว์เหล่านี้จะหนีอพยพย้ายถิ่นฐานทันที เป็นระยะทางที่ไกลหลายพันกิโลเมตร แปด สัญญาณที่บอกว่ามี Sixth Sense หนึ่ง สามารถรับรู้ถึงความรู้สึกของทุกคน โดยคุณมองตาผู้นั้นก็จะรู้ความคิดและความรู้สึกของเขาทันที โดยที่เขาไม่ได้พูดอะไรเลย สอง คุณมีความฝันที่ชัดเจนและแม่นยำ เนื่องจากความฝันของคุณทุกเรื่องแม่นยำมาก เรียกว่ามี sixth sense จึงทำให้คุณเป็นคนที่ระวังตัวเองมากเป็นพิเศษ สาม คุณเป็นคนช่างสังเกต จึงทำให้ถูกคนรอบข้างว่าคุณเป็นคนขี้ระแวงมากไป สี่ ความคิดโผล่ขึ้นมาในหัวแบบไม่ทันตั้งตัว อยู่ๆก็รับรู้รู้สึกอะไรบางอย่างจากสิ่งที่มองไม่เห็น ได้ยินเสียงบ้าง มาเตือนเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทำให้คุณสัมผัสได้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มันเกิดขึ้นจริงๆ ดังที่คุณรู้สึกได้ ห้า คุณสามารถสื่อสารกับสิ่งที่ไม่มีตัวตน เช่นขณะนั่งสมาธิอาจได้ยินเสียงแปลกๆ หรือรู้สึกแปลกๆ จากสิ่งลี้ลับบ่อยๆ มาเตือนคุณ หก ผู้ที่มีพลังจิตจะตามหาคุณ คนที่มีพลังจิตสูงสามารถมองเห็นตาที่สามของคุณ เพียงแต่ตัวคุณเองไม่รู้ตัว ผู้ที่มีพลังจิตจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดคุณเข้ามาหา เจ็ด คุณกำลังป่วยด้วยโรคที่แพทย์หาสาเหตุไม่เจอ แพทย์จะบอกว่าคุณปกติดีไม่เป็นอะไร แปด เกิดเรื่องที่เหลือเชื่อกับคุณบ่อยๆ คุณจะพบกับเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับตัวคุณเองบ่อยๆ มีเด็กสาวสองคนเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็กจนโต และเป็นเพื่อนบ้านด้วยกัน ทั้งสองครอบครัวชอบพอรักใคร่ ครอบครัวหนึ่งฐานะปานกลาง ลูกสาวเป็นนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียน อีกคนหนึ่งเป็นลูกสาวเศรษฐีว่ายน้ำไม่เป็น เธอกลัวน้ำมาก เธอมีเพื่อนน้อย เพราะเธอไม่ชอบสุงสิงกับใคร นอกจากเพื่อนนักกีฬาคนนี้เท่านั้น เธอไม่เคยร่วมกิจกรรมโรงเรียนนอกสถานที่ แต่ถ้าอยู่ในโรงเรียนเธอจะร่วมกิจกรรมด้วย จนกระทั่งเรียนม หก เทอมสุดท้ายจะจบสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว โรงเรียนจัดกิจกรรมออกค่ายพักแรมต่างจังหวัด สองวันหนึ่งคืน ครูและเพื่อนทุกๆคนขอร้องให้เธอเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ทุกคนจะแยกย้ายไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว เด็กสาวว่ายน้ำไม่เป็นปฏิเสธไม่ยอมไป ครูและเพื่อนจึงพากันมาที่บ้านของเธอ มาขอร้องพ่อแม่เธอให้อนุญาต ให้เธอเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ครูคิดว่าพ่อแม่ไม่อนุญาต แต่จริงๆไม่ใช่ เป็นที่ตัวเธอเองที่ไม่ต้องการจะไป พ่อแม่ก็อนุญาตให้เธอเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนนี้ได้ เพื่อนสนิทที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำถามเธอว่า ขอทราบเหตุผลจริงๆเถอะ เพราะอะไรเธอถึงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนนอกสถานที่ เธอจึงเล่าความจริงให้เพื่อนสนิทฟังว่า พ่อแม่เธอก็รู้เรื่องนี้ดี ที่เธอฝันซ้ำๆแบบเดิมตั้งแต่จำความได้ เธอฝันเห็นว่าเธอไปเที่ยวล่องแพ รอดถ้ำแห่งหนึ่ง และมีพรายน้ำมาฉุดเธอตกน้ำตายในถ้ำเป็นตัวแทน เพื่อ ให้พรายน้ำตนนั้นได้ไปเกิดใหม่ เธอบอกว่าเธอจำได้แม่นถึงถ้ำหินงอกหินย้อย นั้นเพียงแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง เธอฝันเห็นมันบ่อยมาก จนเธอกลัวน้ำ เป็นสาเหตุที่เธอไม่กล้าเรียนว่ายน้ำ เธอกลัวว่าเธอจะจมน้ำตาย พ่อแม่ก็ปลอบเธอคิดมากหรือเปล่า เธอก็ตอบว่าทำไมฝันเห็นชัดเจนมาก และฝันซ้ำๆกันตั้งแต่เด็กจนโต ไม่มีใครตอบได้ถึงเรื่องนี้ เพื่อนเลยปลอบใจว่า เธอเป็นแชมป์นักกีฬาว่ายน้ำ ไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนจมน้ำตายหรอก เชื่อเถอะ เธอจะคอยอยู่ใกล้ๆ พอถึงวันเดินทางความรู้สึกของพ่อแม่ เธอบอกรู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีเลย เหมือนจะไม่ได้เจอลูกอีกแล้ว แต่ก็ไม่พูดอะไร อวยพรให้ลูกเดินทางปลอดภัย พระคุ้มครองทั้งไปและกลับ พอขบวนของโรงเรียนมาถึงค่ายพักแรม ครูก็สั่งให้ทุกคนเข้าที่พักตามเบอร์ห้องที่กำหนดไว้ ตอนเย็นมารวมตัวกันกินอาหารและทำกิจกรรมเล่นรอบกองไฟ ใครมีความสามารถพิเศษอะไรก็ให้แสดงออกมาให้หมด ใครมีความในใจใครโกรธใครก็ให้ปรับความเข้าใจให้อภัยกัน พอตกตอนเย็น เด็กสาวที่ว่ายน้ำไม่เป็นขอร้องเพื่อให้เพื่อนนักกีฬาที่ว่ายน้ำเก่งเป็นแชมป์ของโรงเรียนร้องเพลงให้เธอฟัง เธอชอบมาก ร้องถึงสามรอบ เพื่อนก็ร้องให้ฟังทุกคนช่วยกันร้องตามกันสนุกสนาน ครูแจ้งหมายกำหนดการว่าตอนเก้าโมงเช้ากินอาหารเสร็จเรียบร้อย และล่องแพลอดถ้ำหินงอกหินย้อย ไม่ยาวมากไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง ให้ทุกคนใส่เสื้อชูชีพปลอดภัยไว้ก่อน พอเช้ามาทุกอย่างก็เป็นไปตามหมายกำหนดการ พอลงแพ พายลอดถ้ำ เธอตกใจมากกระซิบบอกให้เพื่อนสนิทนักกีฬาว่ายน้ำว่า นี่คือถ้ำที่ฉันฝันเห็นมาตลอดชีวิต หรือเธอกำลังจะตายแล้ว หรือกำลังจะฉันจะกำลังจะตายแล้วจริงๆ เพื่อนบอกอย่าคิดมาก ถ้ำไม่ยาวมองเห็นทะลุอีกฝั่งหนึ่ง และ เกาะเธอไว้ มีอะไรเธอจะช่วยเพื่อนเอง และก็ให้เพื่อนนั่งอยู่ด้านข้าง ของเพื่อนนักกีฬาในด้านใน ส่วนตัวเพื่อนนักกีฬาเองนั่งอยู่ด้านนอก ดูแล้วว่าน่าจะปลอดภัย เพราะเพื่อนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนั่งอยู่ด้านใน นักกีฬาว่ายน้ำนั่งอยู่ริม แพ เพื่อนที่ว่ายน้ำไม่เป็นกลัวมากจับมือเพื่อนนักกีฬาไว้แน่น อีกนิดเดียวก็จะลอดพ้นออกจากถ้ำแล้ว อยู่ๆเพื่อนที่ว่ายน้ำไม่เป็นก็ส่งเสียงร้อง โอ๊ย แล้วเธอก็ตกลงไปในน้ำทันที ทุกคนตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนนักกีฬาว่ายน้ำและคนอื่นกระโดดลงไปดำน้ำช่วยทันที แต่หาเท่าไหร่ก็หาเธอไม่พบ ครูต้องแจ้งให้พ่อแม่เธอมาด่วน เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวตน ยังหาไม่เจอ เรียกหน่วยกู้ภัยมาช่วยแล้ว ทุกคนกำลังดำน้ำหาเธออยู่ พอเช้าอีกวันศพเธอลอยขึ้นมา พ่อแม่ร้องไห้แทบขาดใจตาย เสียใจมาก บอก พ่อแม่ไม่เชื่อที่ลูกเล่าความฝันให้ฟัง ว่าเธอจะจมน้ำตายในถ้ำหินงอกหินย้อย เสียใจที่ไม่รู้อะไรดลใจให้เธออนุญาตให้ลูกมาเข้าร่วมกิจกรรมกับโรงเรียน ปกติพ่อแม่จะปฏิเสธตลอดมา พ่อแม่ไม่กล่าวโทษใคร คงเป็นชะตากรรมของลูกที่ถูกกำหนดมาแล้ว พยายามหนีอย่างไรก็หนีไม่พ้น สวัสดีค่ะ